เราก็มาอยู่กับ map Murder Mystery สอง นะครับ แล้ววันนี้เราจะมาเล่น Murder Mystery สอง เออจะพูดทำไมว่าพูดไปแล้ว เออไม่เป็นไร แต่บางช่วงอาจจะเงียบๆหน่อยเพราะกูไม่รู้ว่าจะพูดอะไร โอเคมา มานั่งรอกันดีกว่า มานั่งรอกันดีกว่าครับ มา มานั่งรอก่อน นั่งตรงนี้ โอเค กินมะพร้าวไป แล้วก็มาดูกันว่า ว่าฮะ ด่านมาแล้วเหรอ อ๋อ ด่านมาแล้ว ส่วนตัวชอบด่านนี้มากกว่า ไป โอเคนะ เราจะมาดู ดูกันว่าเราจะได้เป็นบทว่า เราจะได้เป็นอะไรนะครับ รอบในตาแรกกันนะ อืม มาดูกันว่าเราจะได้เป็นอะไร เป็นอะไร เป็นอะไร sheriff เอ้ย แต่ว่าผมอยากเป็น innocent อะอยากเดินเก็บเหรียญชิวๆแล้วก็ซ่อนชิวๆอะ ไม่อยากเป็น sheriff โอเค มาก็เดินเก็บเหรียญไว้ก่อนชิวๆนะครับ ยังยังไม่รู้นะครับว่าใครตัวนี้ใครเป็น เอ้า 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 ชนะเฉย โอ้ my god ฮะ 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 งง กูยิงใครตอนไหนวะเนี่ย เฮ้ย อ๋อ อ๋อ ฆาตกรออกเกม แม่งเอ้ย แม่งจะเท่อยู่แล้วเชียว คนที่เห็นตรงนั้นก็ ด่านนี้นะทุกคนด่านนี้ ด่านนี้ครับ โอเค ส่วนตัวก็ชอบด่านที่ไม่ค่อยมีคนชอบกัน
เลเซอร์ สวัสดีค่ะ
แต่ว่าไอ้ด่าน ด่านแบบด่านนี้ ด่านนี้ เพราะมันมีที่แอบ เดี๋ยวพาไปดูที่แอบนะครับทุกคน โอเคมา เดี๋ยวพาไปดูที่แอบนะครับในด่าน ด่านใน ที่มีบ่อเซนเซอร์ อามา สมมุติมึงอยู่ตรงนี้ สมมุตินะครับ ทุกคนอยู่ตรงนี้ ทุกคนเดินไปเอิมดูเหมือนจะตรงนี้ ใช่ครับ ทุกคนแบบ อามามามา เดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้อีกทีสมมุติทุกคนอยู่แกนตรงนี้นะ ทุกคนเดินมา เดินมานะครับ แล้วก็เดินมาตรงนี้ อ่า ตรงมา เป็น มันจะเห็นมีสองทาง เดินมาทางหนึ่ง นะครับ แล้วก็เลี้ยวเลี้ยวขวาครับ เลี้ยวขวา ตรงมา อ่า ก็จะเหมือนแบบ แอบได้แล้วนะ แต่ว่ามันมีที่ลับกว่า มา ขอเก็บเหรียญก่อน มา นี่ครับ ใต้ถ้ำนี้ เหมือนแบบใต้บันไดครับ นี่ ลับชิบหาย บอกเลยว่าเนียนจัด ขอบอกคำเดียวนะว่าโคตรเนียนเลยอะ โอเคแล้วก็มีอีกนะครับ ถ้าเหมือนแบบ ทุกคนยืนอยู่ตรงนั้นอะแล้วฆาตกรมา มันก็มีตรงนี้อยู่เดินทะลุไปได้ไม่เป็นไร ทะลุไปได้นะครับ ตรงนี้มันสามารถเดินทะลุจากตรงนั้นได้แต่แค่ต้องใช้เวลาหน่อยหน่อยกลัวฆาตกรฆ่ากูก่อนกูไปแอบที่เดิมดีกว่าเออ โอเคนะครับ โอเค ไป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 เลือกด่านกันดีกว่าทุกคน เลือกด่าน ฟัด อยากได้ด่านอันนี้ เออฟัตเทลิงก็ได้นี่ฟัตเทลิงฟัตเทลิงฟัตเทลิงนี่มีที่แอบที่ไม่ค่อยลับมากนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่คนเขาจะไม่สังเกต นั่นก็คือไอ้ตรงท่อนะครับตรงท่อเออตรงท่อ ตรงท่อ ตรงท่อตรงนั้นนะครับ ตรงที่เหมือนแบบเป็นท่อน้ำ เออที่อยู่หน้านะครับ ไอ้เหี้ยกูไม่เรียกก็เรียกจะเรียกยังไงเอาสมมุติ มาอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับอ่ะไปเดี๋ยวพานำ สมมุติตรงนี้นะอยู่ตรงนี้นะมันก็ ลงมาตรงนี้เออนี่แหละที่แอบกู นี่ครับที่แอบง่ายๆนะครับ แล้วก็หรือว่าจะไปสวนอีกด้านนึงก็ได้นะมันมีทางเข้าออกอยู่ ไปไปไปเดินไปอีกทางหนึ่งนะครับ ไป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  มีเท่าไหร่แล้ววันนี้โอเค ตรงนี้นะครับ ไปเดี๋ยวขอเดินเอาไอ้เหี้ยหลุด งั้นเดี๋ยวขอเข้าใหม่ก่อนนะโอเคคือเมื่อกี้ขอโทษที่พูดคำหยาบนะครับแม่งตกใจหน่อย เออ เข้ามาหลุด เข้าอะไรเซตใหม่เสร็จเรียบร้อยแต่ว่าไม่ได้อยู่ในเซิร์ฟเดิมนะ หรือว่าอยู่ในเซิร์ฟเดิมปะเฮ้ยไม่ได้อยู่ในเซิร์ฟเดิมครับไอ้เหี้ยเจอโป้ ขอโทษที่พูดคำหยาบครับ ฆาตกรฮะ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  อย่างวะ ฟัน เดี๋ยวนะโอ้ my god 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 ฮะงง งง งงเป็นไก่ตาแตกเลย ฮะ อีหยังวะ ฮะ เอา เป็นไรเนี่ย โอเคเพื่อความน่าเบื่อ เพื่อตัดความน่าเบื่อออกไป จะไปอีกทีตอนเริ่มด่านเลยนะครับโอเค โอเคเริ่มด่านแล้ว โอเคบั๊กน่าจะหายแล้วด่านนี้ผมก็มีที่แอบนะครับ ลับด้วยแต่ไม่ได้ลับมาก เข้ามาเหมือนแบบสมมุติคุณเข้ามาตรงนี้แล้วนะครับคุณเห็นตรงนี้นะครับเดินเข้าไปครับ เดินเข้าไปนะครับทุกคน เหี้ยฆาตกรว่าวันนี้เดินเข้ามาอ่ะตรงนี้มันจะแอบ แอบได้นะครับเหมือนแบบจริงไม่ได้ลับมากนะแต่ไม่มีคนสังเกต พูดคำเดียวนะ โอเคงั้น ก็เดินเก็บเหรียญไปต่อเลยเพราะว่าผมได้เป็น innocent โอ้เย่จบไว หายเลย จบไวมากๆจบไวมากๆ จบไวจัดๆอ่ะทุกคน ด่านนี้ด่านนี้ด่านนี้ เออไม่เป็นไรเฮาก็ได้วะ ขณะนี้เวลา สิบห้า ห้านาฬิกา ยี่สิบหกนาทีหรือยี่สิบเจ็ดยังโอเค มาเพื่อความ คลิปนี้เดี๋ยวเราจะอัดสิบนาทีนะครับผม คลิปนี้เราจะอัดสิบนาทีพอ คลิปนี้เราจะอัดประมาณสิบนาทีถ้าผมไม่ลืมนะ Yes Innocent ผมเจอที่แอบที่หนึ่งนะครับที่มันลับมาก ลับในลับอะครับมาสมมุติคุณเลือกด่านเฮาส์สองใช่ไหม มาคุณอยู่ตรงนี้มาคุณอยู่ตรงนี้ สมมตินะเดินไปครับเดินไป เหรียญกู โอเคเก็บก่อนเก็บก่อน มาครับเฮ้ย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 ชุบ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  ใครที่มายิงไอ้ ฆาตกร ไอ้ฆาตกรในเลวกำลังจะบอกที่แอบคนดูเลย สมน้ำหน้าไอ้ฆาตกร ขอโทษด้วยนะครับพอดี ไอ้ฆาตกรมันมาข้ามก่อน โอเค มันไม่นี่นะกูลงที่แอบไปแล้ว โอ้โห ไอ้ฆาตกรชั่ว โอเค ถ้ามีเวลา ถ้าผมมีเวลานะ เล่นรวมจุกไปมัดมัดยาวๆเลยชั่วโมงเลยถ้าอยากดูก็คอมเมนต์ด้วยนะครับ มา จะยังไม่ทันได้เลือกจานเลยไอ้เหี้ยไม่เป็นไร ไม่เป็นไรมา มานั่ง มันโดนได้ผมนอนไปแล้ว ฮะ innocent แต่มีปืนเนี่ยนะ งง งงไปได้ มันเป็นไปได้เลย ผมเป็น innocent แต่ผมมีปืนอะโคตรสุด เออ innocent บ้านไหนมีปืนวะเนี่ย เฮ้ยได้ยินเสียงปืน เฮ้ยเสียงปืนอะไรล่ะเสียงมีด ทำทรงเหมือนแบบ ทำเหมือนแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้นไปก่อนครับ โอเค มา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 ฆาตกรเฮ้ย เฮ้ยไม่ใช่ ผมรู้แล้วว่าใครเป็น เป็นหรือเปล่า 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 โจ๊กสิครับ โจ๊ก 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 อ่านี้ตระกูลดาราก็ยังผมไม่ได้ จบปัง ปัง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโง่ ปัง โอเค แต่เมื่อกี้ขอโทษที่เงียบนะครับ งั้นก็ขอจบคลิปมา จบคลิปเลยแล้วกันเพราะว่ามันสิบนาทีกว่าแล้ว สวัสดีครับ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วย คอมเมนต์ด้วยนะครับว่าอยากให้มี อี พี ต่อไปหรือเปล่า เหมือน Fitness League อะครับ เหมือน Fitness League เออ อยากให้มี อี พี ต่อไปหรือเปล่า หรือว่าอยากให้เล่นเป็นชั่วโมงอะไรเลย เลยก็ คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ แล้วก็ไปต่อ แล้วก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ขอสวัสดีครับ